การเดินทางของพฤกษานะครับ กิจกรรมสเต็ม
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
เด็กๆกำลังร่วมกันออกแบบให้ ลอยอยู่ในอากาศได้นานที่สุดนะครับ อันนี้คือจำลองธรรมชาติของเมล็ดที่มีการกระจายพันธุ์ นักเรียนเอา ให้มันลอยอยู่ยี่สิบนาทีเลยอ่ะ พี่บอกว่าพี่ทำสถิติแค่แปดวิเราจะเอาเท่าไหร่กี่วิ
ยี่สิบเก้า
สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเลยอ่ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปาติโท
ยี่สิบหก
อ๋อนับถอยหลัง
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
ไหนใครได้เกรดสี physics เนี่ยโชว์หน่อย
ยี่สิบเอ็ด
ไม่มีเลย
ยี่
พี่มห้าเรียนแล้ว อ๋อ เฮ้ยทมห้าแพ้มสองนี่อ่า
สิบวินาทีสุดท้าย อาจจะไม่ได้มาแก้ไข นะครับรอบนี้การปล่อยรอบนี้ให้ทุกคนสังเกตว่าชิ้นงานเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีของเราว่า ชิ้นงานของเราเหมือนที่การการที่เขาร่วงหรือหล่นลงมาเนี่ยมันตกแบบที่เราคิดไหม ถ้าไม่คิดนะครับทุกคนก็ต้องมาแก้หมดเวลาครับ หมดเวลาครับ เดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้าง
อันนี้เป็นตัวอย่างของ
เดี๋ยวจ้างครับ
พืชนะครับ
เวลาครับอ่ะ วางอุปกรณ์ครับ วางอุปกรณ์ครับอ่ะโอเคครับมาสีเหลืองลุกเลยครับ อ่ะพี่นายจับ ไปจับเวลา
ตะเคียนหิน
อ่ะ
กระเชา ผมก็ไม่รู้จักนะครับอ่านเอา กระดูกกบ สแกนานะครับธรรมชาติจะสร้างมาให้มันกระจายพันธุ์ได้ไกลนะครับเบา ขี้หนอน
อ่านะครับเอาพวกเราดู ตายไว้มึงอ่ะ
สกุณี ต้นยางนะครับโอ้ อะไรเนี่ย ตะเคียนทอง อ่า พี่ทดลองกันแล้วครับ
กูเหรอ ยังไม่ยังไม่ใส่เลย
ไปเลยไม่ต้องใส่ ไปเลยไปเลยไม่ต้องใส่
แต่มันมันติดรอบแรกมันสวยอยู่
เราก็เอามา ใส่ที่ปล่อยนะครับ
เอาที่ลูกเอาที่ลูกพอใจวางแบบที่พอใจ
วางแบบไหนก็ได้
อ่า
เราคิดว่าวางแบบนี้แหละมันจะตกช้ากว่าเพื่อน เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ตอนนี้เรากำลังทดลองนะครับพิสูจน์ทฤษฎีของกาลิเลโอและนิวตัน
แรงอะเนี่ย
ก่อนไหมครับเผื่อมีอุบัติเหตุ อะไร พอสมควรนะครับให้มีสตินะครับทุกครั้งนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหนนะครับให้มีสตินะครับทุกคนมีสติ
เป็นการแข่งนะครับว่าใครจะอยู่ในอากาศได้นานที่สุด
เก็บสถิติไว้นะครับเก็บสถิติไว้ไปแก้ไขเลยครับไปแก้ไขเลยเดี๋ยวเราจะไป
จำไว้นะคะใครใครใครทดลองชิ้นแรกใครทดลองชิ้นที่สองนะคะ
เดี๋ยวเลยครับ ไม่เป็นไรลูกค่อยวาง
วางแล้วไปยืนนะคะ
อ้าวสี
แล้วไปยืนรอยืนรอลุ้นนะคะ สีเหลืองปรับแก้ได้เลยสีเหลืองปรับแก้ได้เลย เดี๋ยวปรับ
ขึ้นไปสิบเมตรนะครับเอาปล่อย
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
ลงเล่นสเก็ตบอร์ด
<laughs>
ทำอย่างนี้
เป็นการออกแบบนะครับออกแบบเมล็ดว่ามันจะกระจายพันธุ์ได้ไกลมันต้องมีหลักการทาง physics ยังไงบ้าง นี่เป็นเรื่องของการตกเสรีแล้วก็เรื่องของแรงเสียดทานนะครับ
ไปถอยไปถอยไปมาแม่ถอยไป
ตะกี้แหงดูข้างบนด้วยเผื่อเผื่อไว้ บอกเตือนเลยน้องคนเราไม่ได้ดูเดี๋ยวก็เผื่อไว้
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
มามารับชิ้นงานไปแก้ไข
ทดลองโอ้ย ทดลองแล้วก็มาแก้ไขใหม่นะครับ เล่นอะไรจ๊ะแซกโซโฟน
ทดสอบแล้ว อ้าว สำหรับคนที่ตกมาแล้ว ไอ้ชิ้นกล่องเนี่ยตีขึ้นมาแสดงน้ำหนักน้อย คุณต้องถ่วงน้ำหนักเข้าไปอีก สอง คนที่ตกลงมาแล้วพักเหลือครึ่งเดียว แสดงว่าโครงสร้างคุณไม่แข็งแรง สำหรับคน ที่ ตกลงมาแล้ว
เป็นไงครับได้กี่วิเมื่อกี้
ตีลังกาเอากล่องขึ้นบน
ประมาณสองวิกว่า
เออได้สองวิ
เอานั้นลงล่าง
สองวิสามวิ
ลักษณะของการกินลมนะครับคุณเคยเห็นสปีดโบ๊ทวิ่งวิ่งไป แล้วมันตีลังกาไหมครับแบบนี้นะครับในลักษณะนี้ คุณต้องมี รูระบายอากาศออก อ่ะเปรียบเทียบเช่นเดียวกันถ้าเป็นรถยนต์ลักษณะของ aerodynamic นะครับทำไมลู่ลมเขาต้องปล่อยลมออกบ้าง ทำไมเขาต้องปล่อยลมออกบ้าง นั่นคือลักษณะเดียวกัน นะครับ ถ้าใครนะครับ กล่องกลับด้านมาข้างบนนั่นคือน้ำหนักกล่องคุณไม่พอแรงต้านคุณเยอะ การปล่อยลมออกนะครับลักษณะของการปล่อยลมออก
เอาอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเบาไป
ไอ้อย่างนี้อ่าอย่างนี้ดีไหมไอ้อย่างนี้ดีแต่ช่วงสุดท้ายเราเป็นไงเราตกเป็นไงให้เวลาอีกห้านาทีนะครับในการแก้ไข
ใครจะทำอะไรก็ เอาเอา
ลมเข้ากับลมออกต้องสมดุลกัน ร่มชูชีพถ้าเราลองสังเกตดูร่มชูชีพนะครับที่เขาลงมาเขาจะมีการปล่อยระบายลมอากาศออก เพราะถ้ารับลมเข้าไปเยอะๆนะครับอาการฉีกขาดของ ร่มก็จะมี นะครับเพราะฉะนั้นการระบายลมเป็นส่วนสำคัญการรีดลมเข้าการรีดลมออกมีผล
ไลน์นี้สวัสดีครับ
นะครับนอกจากความสมดุลแล้วนอกจากปริ
พบกันใหม่ครับ